จำเฮ้ยหมอทำไงมันตื่นวะ
เออ
เอาดูมันมันล่วงไม่ตื่นเลยไง
ใครนะ
ก็มันล่วงไม่ตื่นเลยเขาก็ต้องถามหมอ
หมอผู้หญิงเหรอหมอผู้หญิงเห
ที่เก่ง
ได้
รอครับ
ไม่
ครับ
ผู้ชาย
อ๋อผู้หญิงเหรอ
เออมีไหมครับไปด้วย
ผู้หญิงก็มี
เอ้ยคนเราไม่เหมือนกันแหละผู้ชายผู้หญิงก็มีอารมณ์แหละ
อืม
พอวันนี้ไม่มีอารมณ์มันก็อยากมีอารมณ์
ก็เหมือนกันแหละ
ธรรมชาติมัน
ก็เนี่ย
คนบอก โอ้ยฉันไม่มีอารมณ์มานานแล้วไอ้ห่านวดนวดเสือกมันโน้มคอทั้งนี้
เออ อ่า
อ่านุ่มนวดมันโน้มคอซะเฉยอย่างนั้นน่ะ
ได้ที่ จานได้ที่ได้ที่
ไหนบอกไม่มีอารมณ์
เออ ได้ที่ครับ
โอ้อาจารย์ปีนี้อาจารย์เท่าไหร่หกสิบได้ไหมห้าสิบเท่าไหร่
ห้าสิบแปด
เออ
เก้าแล้วครับ
แต่อาจารย์ผมถามหน่อยเวลานวดพรุ่งนี้อาจารย์กลับไปปวดปวดแขนปวดขา
ไม่เราขยับจนชิน
อ๋อ
อาจารย์แก้เป็นนะ
ปรับแล้วเนี่ยกลับบ้าน
เนี่ยอาจารย์แก้เป็นได้หมด
เอาออกให้หมด
อาจารย์หักอีกดังปอกปักปักเลยนะ
เนี่ย ออกหมดโล่งเลย คนเราถ้าทำงานเนี่ยรู้ละขยับปุ๊บเสียว ขยับปุ๊บเสียวตึงอ่ะกดซะกุบกับกุบกับเนี่ยเรียบร้อย
เออ
โล่งพวกนี้อย่าเก็บไง ยิ่งเราเป็นหมอโอ้วันนี้เรานวดแค่นี้เราก็แตะแค่นี้พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
เดี๋ยวอาจารย์ซัดเสร็จให้ทุกอย่างอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์กลับไปกบกลับกบกลับที่
อ่า
นะครับแล้วหมอนนี่เวลาเรานอนควรจะนอนแบบไหน
บ้านนะ
เนี่ย
มันแบนขนาดนี้มัน
มาตรฐานก็คือนอนตรงนี้ ให้หมอนมันอยู่ตรงนี้เนี่ยของท้ายทอยนี้พอดี
ครับ
ให้เรานอนแล้วหน้าเงยนิดหนึ่ง
อย่าให้มันแบบ
บางคนเนี่ยพอนอนแล้วเอาหมอนมาไว้ข้างหลังนี่
อันอันนั้นหนุนสะบักเลยนะ อ่าหนุนสะบักหนุนอะไรเงี้ยเออ
เนี่ยพอหนุนนี่สองใบเนี่ยพอกลางคืนปุ๊บแห้งห่ออย่างนี้เลย
นั่นแหละ
ห่อคอพับเลย
อืม
ก็จะหายใจไม่ออก
เออมันเป็นเนี่ยลูกผมมันเป็นลูกผมนอนอย่างเงี้ย
เออ
หมอนแม่งตัวนิดเดียวนอนหมอนสองสามใบตัวเล็กอะ
เขา
หัวก็หนุนหมอนข้างตลอด
เขาอาจจะเมื่อยคอไงเนี่ยสังเกตเด็กถ้าเด็กนอนแล้ว คนไหนนอนแล้ว ต้องเอาแขนยกขึ้นสูงกว่าตัว นั่นผิดปกตินะ ไม่ดีนะอย่างน้อยต้องได้แค่นี้ เนี่ยสูงที่สุด ระดับนี้ ไม่ควรยกขึ้นสูงหรือหนุนทับ ให้อยู่ระดับนั้นหรือต่ำลงมา
อาจารย์ว่าอีกทีวันไหน
ธรรมดาก็เอาไว้นัดกันก็ได้ส่วนใหญ่ผมก็นวดวันธรรมดาก็แค่ห้าโมงครึ่งเลิกงานปุ๊บอะ
เอาค่อยมาต่อ
ลูกค้านั่ง
นี่ช่วงนั้นเจออาจารย์ยากมากเลยนะโทรอาจารย์แน่นอ่ะ
นี่นวดน้อยลงเยอะแล้ว เราต้องแผ่วมั่งไง
อ๋อ
มากเดี๋ยวป่วย
ใช่ตรงนี้ถ้าเข้าแล้วมือหยั่งเราออกเองไม่ได้ จุดอะแล้วเก็บนานๆมันจะยิ่งพอกเข้าไปใหญ่เลยทีต้องหาเหลี่ยมสงเหลี่ยมเสาเลยงัดออกเลยตีนถีบเลย
อาจารย์เออ
อ่าหาเหลี่ยมกระไดที่มันเข้าได้พอดีอะไรเงี้ยอาจารย์ตีนถีบเลยปุ๊บอยู่เลย ติดเอวเหรอขาพาดราวกระไดเลยปุ๊บพุ่มลงบิดกุ๊บออกเลย
จะจะอาจารย์ไม่เคย แล้วยังไม่มีใครถ้าไม่มีใครนวดให้อาจารย์เลยใช่ไหมตอนนี้
ไม่มีนอกจากเออ
นี่เหลือมึงนะสิบเอง
หนักๆปุ๊บว่าเรียกลูกชายบอกเฮ้ยมึงเอาส้นตีนเขี่ยไอ้ป้าหน่อยดูวะ
โหอาจารย์อย่างนี้เดี๋ยวผมต้องถวายนวดอาจารย์สักทีแล้วนะให้อาให้อาจารย์รู้ว่าผม
ก็มึงเรียนอาจารย์เสร็จแล้วพรุ่งนี้นวดอาจารย์มึงจะได้รู้
ไม่เคยนวดให้อาจารย์เลยไง
ถ้านวดให้อาจารย์มึงจะได้รู้ว่ามึงขั้นเทพแล้ว
ขั้นเทพบ้าเลย
เพราะอาจารย์จะได้ถูกจุดแปลว่าจบคอร์สเพราะพวกนี้มันเป็นของดีอะมันต้องเก็บไว้อะดีกว่ามันจะหายสาบ
ของพวกนี้
ของผมนี่มาจากอาจารย์
เราก็ศึกษาจากลูกค้าแต่ละคนนั่นแหละ
อาจารย์คนเดียวเลย
ลูกค้าแต่ละคนนี่เป็นหมอเป็นอาจารย์เราเลยนะ คนนี้มาแบบนี้เราแก้หาย คนนี้มาแบบนี้เราแก้หาย นั่นก็คือเราเรียนรู้กับมันไงทีละจุดทีละจุดทีละจุดเฮ้ยคนนี้มาแก้อย่างนี้ไม่หายว่ะต้องแก้อีกแบบนึงอะไรที่ถึงบอกว่า ถามก่อนเลยว่า อาชีพคุณทำอะไร ถ้ารู้อาชีพเขาเราได้เปรียบไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เออเขายกของหนักไอ้นี่ไม่ได้ยกของหนักแปลว่าต้องโดนอะไรอย่างอื่นมา
อืม ถามว่า วันวันๆทำอะไร ไม่ได้ทำแล้วทำอะไร นั่งของ
อ๋อ
อ๋อนั่งอยู่อย่างนั้นทั้งวัน
ไม่ค่อยขยับไงนั่งของลักษณะก็คืออยู่นิ่งๆนิ่งๆเก่งๆอืม
อืม แล้วยิ่งใจแบบ ใจกลัวๆด้วยนะ จบเลย
อืม
ลำบากอ่ะ
ใจกลัวเราก็แค่ขอแกล้งทำไงป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนในจุดที่เป็นอ่ะป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนสักพักอะเผลอพวกว่ากุ๊บสักทีนึง
แล้วพอเผลอ
เออ
แยบไปสักหน่อยนึง
เพราะว่า ผมเห็นแล้ว
เออดีขึ้นแล้วอ่ะเอาอีกกุ๊บ
เพราะอาจารย์อยากให้หายอ่ะอาจารย์
อืมไม่งั้นอ่ะไม่ยอมไง
เขาเก่งจะตายเออ
เมื่อกี้ตอนนั่งแล้วจะ
โอ้อาจารย์รักษา
ผมเห็น
ปลดอ่ะมัน
หาย
แล้ว
ก็เด้งตัวเนอะลอยเลย
หมดอีกหน่อยอาจารย์ก็ตกงานสิ
ลอยทั้งตัวลอย
อาจารย์รักษาหายหมดก็ตกงานสิอาจารย์โคตรป่วยอะ
ไม่อาจารย์เขาอยากช่วยคน
ไม่หรอก
ดีแล้ว
อย่างเดียว
เอ้า
เราเล่น
ไม่คิดอย่างนั้น
ผมผมเคยไปช่วยนะ ที่ร้านเปิดใหม่นะ มากี่คนอ่ะซัดพรุ่งนี้มาปุ๊บซื้อของมาให้บอกหายแล้ว
อืม
อ่ะเจ้าของร้านไม่พอใจ
เออ
เฮ้ย หมอทำงี้ได้ไงทำหายหมดเลย แล้วเขาจะมาเหรอเฮ้ยมึงคิดผิดหรือเปล่า
เดี๋ยวเขาก็ปากเขาปากบอกต่อปาก
คนหนึ่งอะบอกมาเป็นสิบถูกทำไปร้อยคนมาเป็นพันเอาไง
ใช่ใช่
เออ ดีบอกว่าไปเขาบอกว่านวดแล้วดีขึ้นแต่ไม่หายก็เปลี่ยนร้าน
เออเออใช่ ใช่นั่นแหละ เขาคิดคนละแบบกับเราเลย
ไม่ตอนผมคิดว่าผมทรมานมากอะไม่รู้จะหาพึ่งใครอะโหเจออาจารย์นี่แบบเกิดใหม่ แล้วพอผมพอผมหายผมก็จะบอกต่อเรื่อยๆ คนที่แบบแย่ๆนะเขาแย่จริงนะเว้ยวุฒิอย่างมึงอะแย่ๆเงี้ยมันไม่มีที่พึ่งอะ
นี่ไม่เท่าไหร่
กูไม่ถึงกับแย่มากแต่รู้สึกว่ามันไม่สบายตัวแล้วมัน
อืม
แค่นั้นก็แย่แล้วเออ
ก็ พอไม่สบายตัวเวลาหลับแล้วมันก็หลับไม่สบายแล้วมันก็
หลับไม่สนิท
อะไรอย่างเงี้ย
สะดุ้งตื่นสะดุ้งตื่นนั่นนะ
ใช่มันก็ไม่จบ
นั่นแหละแค่นั้นก็คือรู้สึกแย่แล้ว
คือร่างกายเราไม่พร้อมไง
มันติดขัดไม่สบายตัว นั่นแหละ
เวลานอนมันก็ควรจะต้องหลับให้เต็มที่อยู่อะ
อืม
เวลาไปทำอย่างอื่นมันก็ควรจะได้ทำอย่างอื่นไม่ใช่เวลานอนไม่ได้นอน เวลากินไม่ได้กิน มันก็พารวนหมดทั้งชีวิตทั้งระบบทั้งวัน
แล้วมันจะเคย.
โอ้โห